สวัสดีค่ะลูกค้าเดี๋ยววันนี้จะมารีวิว L4508DT ปี 52 ค่ะ คันนี้เพิ่งมาถึงร้านค่ะ ทางร้านยังไม่เก็บงานนะคะ จะมารีวิวแบบเดิมๆให้ลูกค้าชมก่อน ทางร้านก็จะเก็บงานให้เหมือนคันนั้นนะคะ ลูกค้าค่ะ สภาพเก็บงานก็จะสวยๆแบบนั้นค่ะ คันนี้ยางสวยมากค่ะ ยางหลังเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมา คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะใบมีดด้านหน้าผานพวนแม่ค้าเปิดราคาขายที่ 239,000 บาท พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าฟรีทั้งคันค่ะ ทางเราก็จะเก็บงานสีให้เหมือนคันที่แม่ค้า ขายให้ชมเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่เลย อันนี้คือสภาพเดิมๆค่ะใช้งานได้ปกติค่ะ แต่ว่าทางร้านก็จะเช็คซีลสี่ล้อลูกหมากลูกปืนระบบไฟค่ะ แล้วก็เช็คจุดรั่วซึมให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้า เล่มเอกสารครบค่ะ เปิดราคาขายที่ 239,000 บาทค่ะคันนี้ พร้อมเก็บงานสีให้ฟรีทั้งคันค่ะ แล้วก็เปลี่ยนราคาให้ใหม่ ก็เช็คจุดรั่วซึมให้ค่ะ เช็ครถให้ฟรีค่ะ ในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้เลย 239,000 บาทค่ะ เครื่องเก็บปั๊มแน่นนะคะนี่เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะกำลังเหลือเยอะค่ะ สนใจรถไถโทรสอบถามได้ค่ะ 098 260 1158 ค่ะร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ทางร้านเราเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ มีลูกค้าหลายท่านค่ะสอบถามเข้ามาว่าทางร้านขายเงินสดหรือว่าเงินผ่อนทางร้านเราขายเงินสดนะคะ ลูกค้าขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ แล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ สมาชิกธกสสามารถไปผ่อนกับธกสได้ค่ะ รถไถเพิ่งมาถึงร้านเมื่อวานเนี่ยคันนี้ เครื่องเกียร์เดิมค่ะ เสียงนิ่มนะคะ ลูกค้าเสียงเฟืองท้ายอ่ะแทบจะไม่ได้ยินเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวนะคะ เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ค่ะ สั่งหลังคาใหม่อยู่ แล้วก็เช็คจุดรั่วซึมให้ฟรีค่ะ เช็คระบบไฟ ค่ะ เดี๋ยวอย่างนี้แตกนะคะ ก็เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ แล้วก็เก็บงานสีรอบคันค่ะ หรือว่าลูกค้าใดอยากได้สีเดิมๆก็ได้นะคะ ไฟตาก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ไฟนี่ค่ะ ไฟหน้า L4508 DT ค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 52 เล่มเอกสารครบค่ะ เปิดราคาขายที่ 239,000 บาทค่ะ หน้ายางหลังใหม่นะคะ ลูกค้า แล้วก็ยางหน้าก็จะประมาณ 60-70% อยู่ค่ะ ไม่แตกนะคะ ค่ะ สนใจรถไถโทรสอบถามได้ค่ะ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ลูกค้ามาไม่ถูกเดี๋ยว add ไลน์แม่ค้าได้ค่ะ เดี๋ยวปักพิกัดให้แล้วก็เดี๋ยว แม่ค้าจะปัก พิกัด GPS ให้ใต้คอมเมนต์ YouTube นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรสอบถามได้ค่ะ วันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวรถไถคูโบต้า L4508 DT ปี 52 เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเลยที่ขอนแก่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลูกค้า